แนะนำวิธีการจะทำยังไงให้ทุกคนนะคะสามารถจะเขียนแผนท่องเที่ยวได้นะคะ หลายๆคนเนี่ยจะเสียตังค์นะคะหมดเงินไปกับการที่เราไปซื้อแผนจากทัวร์ต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกๆท่านนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำนะคะ แนะนำวิธีการจะทำยังไงให้ทุกคนนะคะ สามารถจะเขียนแผนท่องเที่ยวได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวที่เราจะคุยกันนะคะสำหรับเทคนิคนี้อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ถ้าชอบใจช่วยกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอของพี่เต็กนะคะ เรามาเจอกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นยิ่งกว่าก่อนอื่นนะต้องพูดแบบนี้คือพี่อยากจะรณรงค์ให้กับสมาชิกทุกท่านนะคะ ในกลุ่มวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็นักเรียนไทยในอเมริกา ขอความอนุเคราะห์นิดนึงน้องๆค่ะเนื่องจากปริมาณสมาชิกเราเยอะมากนะคะ รวมถึงใน YouTube ด้วย ถ้าใครที่เข้ามาแล้วอยากจะหาข้อมูลนะคะ หาองค์ความรู้ได้กับตัวเองเนี่ยพี่เต้แนะนำนิดนึงรณรงค์ทุกคนเลย ลองไปกดคลิกคำว่าคู่มือก่อนนะคะ ขอขึ้นภาพเป็นคู่มือเนี่ยรูปภาพอย่างนี้เลยนะคะลองกดคลิกเข้าไปที่คำว่าคู่มือ แล้วน้องจะรู้ว่าพี่ได้จัดเรียงเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้องๆนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนวีซ่านะคะจาก B1 F1 WAT ต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ทั้งที่ไทย ทั้งที่อเมริกา รวมถึงน้องๆที่อยู่ที่เมืองไทยที่อยากจะยื่นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อยากจะหาข้อมูลว่าเราจะเตรียมตัวยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องการเตรียมเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นรีวิวนะคะ QA ต่างๆนะคะ ที่มีข้อคำถามต่างๆ พี่ก็รวบรวมไว้อยู่ในคู่มือแล้วน้องสามารถกดและเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ คือพูดง่ายๆค่ะ ถ้าน้องเรียนนะคะ ไม่ต้องจ้างพี่เลยค่ะ ไปกดอ่านนะคะ คุณสามารถจะทำได้เองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารู้สึกว่าเอานะอยากจะได้โค้ชอย่างเงี้ยอยากจะจ้างเราก็ยินดีค่ะ เพราะเราก็อยากได้ตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้รณรงค์ไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ยังไงฝากบอกนิดนึงรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันกดคำว่าคู่มือนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้น บางทีถามเรื่องเดิมๆเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอะนอยเนาะเราคนไทยนะ ก็รู้ว่าไม่ชอบอ่านหนังสือกัน แต่ตอนนี้เราต้องฝึกแล้วเพราะนั้นมัน new normal แล้วนะยังไงก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะคะอ่ะไปกับสิ่งที่วันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันก็คือเทคนิคการเขียนแผนนะคะ เทคนิคการเขียนแผนเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะเสียตังค์นะคะหมดเงินไปกับการที่เราไปซื้อแผนจากทัวร์ต่างๆนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับตัวคุณเลยนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าได้ด้วยนะคะวีซ่าท่องเที่ยว อย่าคิดว่าการที่คุณยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวแล้ว หลายๆคนมักจะคิดว่าคุณไปซื้อทัวร์นะคะแล้วคุณเอาทัวร์เอาแผนท่องเที่ยวของคุณนั้นไปยื่นให้กับทางสถานทูตแล้วสถานทูตจะต้องให้คุณทุกครั้งคำตอบคือไม่ใช่นะคะอันดับแรก คุณจะต้องพิสูจน์ตัวคุณเองก่อนว่าคุณนั้นนะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน คุณมาอเมริกาแล้วคุณจะต้องกลับไปไทยนะคะ อันนั้นจะทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา เพราะฉะนั้นคุณต้อง think ตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนแผนเนี่ยนะมันเป็นอันดับ2นะคะ ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ตัวคุณเองได้ว่าคุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีเงินที่เพียงพอนะคะ แผนถ้าคุณจะไปซื้อท่องเที่ยวมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรกับพวกนั้นเลย แต่คุณมีแต่แผนท่องเที่ยวเนี่ย อันเนี้ยคุณซื้อไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เต้จะมาสอนเทคนิคการเขียนแผนท่องเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่ส่งเสริมให้พี่ๆน้องๆนะคะ หรือว่าสมาชิกในกลุ่มคนที่เคยมาเที่ยวอเมริกา หรือคนที่อยู่ในอเมริกาช่วยกรุณาโพสต์รูปนะคะ โพสต์รูปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะ อาจจะไปเอาจากกลุ่มอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็มารีวิวให้นะคะ หรือว่าน้องๆทุกคนก็อาจจะไปกลุ่มอื่นๆไปดูกันก็ได้ เพราะว่าจริงๆการเขียนแผนไม่ใช่เรื่องยากนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะ หลายๆคนเนี่ยเวลาเขากำหนดแผนท่องเที่ยวกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของเรานะคะ เพราะนี่ถ้าเกิดน้องอ่ะเงินในกระเป๋า มีไม่มากนะคะ อย่างที่พี่คำนวณแล้วว่าในเรื่องการออมเนี่ยเรามี cash เท่าไหร่นะคะ เราก็ลองคำนวณดูโดยทั่วไปเนี่ย อันนี้ขอยกตัวอย่างก่อนละกันเนาะ ก็คือเราทำแผนไปก็คือประมาณสัก 14 วัน 2 วีคนะคะ ก็เราอาจจะเขียนแผนว่าหลังจากที่เราลงมาแล้วเนี่ยเราไปไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะ ดูภาพนะคะจากแหล่งท่องเที่ยวที่พี่โพสต์ลงไปเนี่ยเอามาเขียนเป็นวันนั้นวันนี้ และเราก็คือเราสามารถสร้างได้ด้วยตนเองนะคะ อาจจะใช้ฟอร์ม Excel ก็ได้นะคะ หรือเขียนลงไปใน Word ลงวันที่ไว้ แต่ว่าเราต้องคือชัดเจนพอที่จะบอกทุกคนได้ว่าอย่างสมมติพี่บอกว่าวันนี้วันที่ 1 สิงหาคมนะคะ พี่เนี่ยจะมาที่กรุงวอชิงตันดีซีนะคะ เมืองหลวงของอเมริกา แต่พี่จะมาพักที่ทาโคม่าพาร์คอะไรเงี้ย พี่ก็เขียนอย่างนี้เสร็จวันที่ 2 พี่จะเดินทางไป museum อย่างเงี้ย เราก็ไปสืบค้นนะคะจาก Google เนี่ย เราก็จะไป museum เสร็จปั๊บ วันที่ 3 พี่จะไปไหน พี่อยากจะไปกินอาหารที่ร้านอมตะนะคะ ก็ในย่านดีซีเหมือนกันนะคะเสร็จปั๊บ พอวันที่ 5 พี่เต้อยากจะไปเที่ยวนิวยอร์กนะคะ เราก็ต้องเขียนแผนว่าเราจะเดินทางจากที่เนี่ยไปพักที่ไหนนะคะ อาจจะเป็นโรงแรมที่แมนฮัตตันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่ก็คือเทคนิคในการเขียน เราก็เขียนแค่นี้แหละค่ะ ในขณะเดียวกันแผนที่ของเรานั้นจะต้องสอดคล้องด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันอาจจะต้องใส่ budget เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ขึ้นรถที่ไหนอะไรยังไง คือให้มันพอไปเห็น guideline อะค่ะ ให้มันเห็น guideline ในการว่าคุณอะจะไปท่องเที่ยวที่นั่น แล้วคุณรู้ว่าคุณจะไปขึ้นรถที่ไหน คุณจะไปที่ไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วคุณจะไปพักที่ไหนนะคะ แผนอันนี้เขาเรียกเป็นแผน individual ถ้าคุณทำเองได้นะคะ คุณก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะคะ ในขณะเดียวกันก็เวลาคุณไปยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย เวลาทางกงสุลถามว่าคุณจะไปที่ไหนอย่างไรเนี่ย คุณยื่นแผนท่องเที่ยวไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณมีคะแนนนะคะ ว่าคุณรู้ว่าคุณจะไปที่ไหนต่อ และในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักตอบคำถามด้วยว่า ถ้าในกรณีพาสปอร์ตคุณหาย คุณจะทำอย่างไรนะคะ ซึ่งก็มีคนตกม้าตายเยอะแยะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ ถ้าถามน้องๆเนี่ยยังช่วยตอบกันด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ากรณีพาสปอร์ตคุณหายนั้น คุณ จะทำอย่างไรช่วยตอบนะฮะใต้วิดีโอนี้หรือว่าใต้กระทู้ที่พี่เต้โพสใน Facebook ด้วยนะฮะก็อยากจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีแนวคำตอบยังไงบ้างเพราะบางคนไปตกม้าตายเนี่ยที่สัมภาษณ์นะคะเตรียมไปอย่างดีอย่างเงี้ยอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะและสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่คล่องเรื่องการเขียนแผนก็สามารถจะติดต่อเราได้เรารับจ้างเขียนนะคะแต่เราก็คิดอยู่ที่ 2,000 บาทนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทุกคนเขียนเซียนแล้วรู้ว่าที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยก็ ไปถามพี่เกิลเอานะคะพี่ Google นะคะก็แล้วแต่นะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆคนไหนมีข้อคำถามนะคะก็สามารถที่จะส่ง inbox มาได้ตลอดเวลานะคะเราก็ยินดีตอบนะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอของเราด้วยขอบคุณมากค่ะ